This is Avatar.
ถ้าไม่รู้จักกูจริงขอร้องไอ้น้องอย่ามาทำตัวแรง no name แบบมึงมันไม่มีค่าพอกูไม่อยากที่จะ diss เพราะเดี๋ยวมึงจะหมดแรง มึงบอกในเพลงไม่มีกูไม่เป็นไรแต่กูทำมา 5 ปีมันไม่มีมึงตั้งแต่แรกโทรบอกบิทโฟว่าเด็กเหี้ยนี่เอาไงเพื่อนบอกกูคงคิวตั้งแต่ 8 บาร์แรก คนในแก๊งกู the same คนที่ไม่จริงพวกกูถีบลงทะเล ผลปีศาจของมึงมา no name มึงจะแพร่มเหี้ยอะไรพูดแต่เรื่องตัวเอง ทางที่กูเดินกูยังคงชัดเจนมึงบอกว่ากูเมินกูไม่เคยมองเลยเวนมึงบอกกับกูว่าต้องแยกกันเดินทั้งที่เพลงของมึงยังไม่เป็นตัวเองอะ อย่ามาแรปดีกว่าไอ้น้องถ้าคำของมึงมันยังไม่ชัดกูเตรียมทุกอย่างให้พร้อมและคำที่มึงแซะกูมากูจะไม่นับ ตอนที่กูทำพวกกูนั่งซุ่มซ้อมแตกต่างจากมึงที่เป็นเด็กขี้ฟ้อง ขอร้องไอ้น้องมึงอย่ามาวอนเพราะ feel ของกูอาจจะทำมึงช็อกมีเหี้ยอะไรให้ทางแก๊งมึงจัดมาตอนที่อยู่กับแก๊งกูเป็นคนจัดวาง ตอนที่กูแรปมีแต่คนจับตากูไม่อยากที่จะ diss เพราะว่ามันเสียเวลา สิ่งที่กูทำไม่ได้หวังผลกำไรแต่ว่าสิ่งที่มึงพูดอาจจะทำให้มึงตาย และกูไม่สนว่าตัวมึงจะเป็นใครมึงจะเข้ามาทำไมถ้าคนแบบมึงไม่มีใจเงินในบัญชีตอนนี้กูมันวิ่งแต่ว่าชีวิตมึงตอนนี้กำลังดิ้นถ้ามึงเจอเรียวลิสหมัดเดียวมึงก็กลิ้งอย่ามากวนตีนกูเดี๋ยวกูซัดให้หัวทิ่มอายุ 16 กูไปซ้อมมวยไทยเพื่อนกูเป็นนักมวยกูไม่เคยกลัวใคร กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องขิงโถยหน้าหีมึงจะ act ไปทำไมวะนี่คือเกม diss ไม่ใช่เกม mass แรปไม่ได้ดีแต่มึงยืน act แล้วก็สร้อยบนคอของมึงมันของปลอมกูว่าแม่งปลอมพอๆกับเพลงแรปพี่น้องกูสอนให้กูใจเย็นถ้ามึงเข้ามากวนตีนเดี๋ยวมึงโดนพวกกูเล่นจำชื่อกูไว้ว่ากูLilKN น้ำหน้าแบบมึงไปได้แค่เด็กเซเว่นไม่ใช่ดิสนีย์แต่กูดิสแน่กูว่ามึงแพ้ตั้งแต่ verse แรกถ้ามึงอยากชนะมึงต้อง flip แก้ถ้าไม่งั้นมึงจะโดนแดกเหมือนกับน้ำแร่พอพอพอเลยเหี้ยกูไม่แรปแล้วไอ้สัตว์แค่นี้ก็แดกขาดและเย็ดแม่ มึงจำไว้นะไอ้สัตว์กูไม่มีมึงตั้งแต่แรก